สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ค่ำแลงแล้วค่ะ 6 โมงละ แต่ 6 โมงแต่ยังบ่มืดดอก 6 โมง ยามนี้มันจะนานมืด ยามดำนาเนี่ยมันจะนานมืด แต่ยามหนาวนะ 6 โมงมันจะมืดแล้ว บ่เห็นหุงละ ทีนี้จะพากันมาเก็บผัก ผักนัว ผักผงชูรสนะ ผงชูรส ผักผงชูรส ผักนัว ต้นใหญ่ขนาดเลยค่ะ พุ้นนะ พุ้นนะ ต้นใหญ่ขนาดเลย ต้นใหญ่มาก พุ้นนะ ปลูกจักปีแล้วคือใหญ่แท้ พุ้นนะ คนปลูกใหญ่บ่จังใหญ่ฮะ อันนั้นต้นน้อยเนาะ อันนั้น ติ ว่าเอาไปผัดน้ำมันหอยบ่ติ ว่าแซ่บบ่ติ ผัดน้ำมันหอย ผักนัว ผักผงชูรส อุ้ย ต้นใหญ่ขนาดนี้ จนบ่ถึง สูงหลายจนบ่ถึง ต้นใหญ่ๆ ต้นนี้ อันนั้นต้นน้อยกินได้แน่ ต้นใหญ่ต้องใช้อันไม้แหมนเนาะ ไม้สอย เออ โอ้โห แมงกะเบือตอมหั่นนะ พุ้นนะ พุ้นนะ ต้นสูงต้นใหญ่ๆ นะ แมงกะเบือตอม สูงใหญ่ขนาด กินยากเลยเนาะ ดอกมันเนี่ยเหรอ
ดอกมันก็แม่บอกดงมาเอาแต่ดอกมันมื้อหนึ่ง
ดอกเอาไปนึ่งบ่
ไปเตอคือบ่กินดอกมัน
อ๋อ กินดอกมัน
เอามันบ่ถึงนี่แหละ
เอาไปนึ่ง นั่นต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่อุบาทว์ ไทบ้านดอนทอยเอิ้นอุบาทว์เด้อค่ะ แม่นหยังก็อุบาทว์ แซ่บอุบาทว์ ใหญ่อุบาทว์ ถ้าบ่มีอุบาทว์นี่ บ่แม่นไทดอนทอยนะคะ แซ่บอุบาทว์ <laughs> ใหญ่อุบาทว์เลย ไทดอนทอยนี่ต้องลงท้ายด้วยอุบาทว์ เออ อุบาทว์เลย เออ ต้องมีอุบาทว์นะ ป้า อุบาทว์ อุบายนะ เออ อุบาทว์ อุบาย แซ่บอุบาทว์ บ่ธรรมดาเลย เออ แซ่บ แซ่บ นี่หั้นนะ เออ ดอนทอยแล้วแซ่บอุบาทว์ กินหยังกะย่า เพิ่นแซ่บแล้วเพิ่นสิแซ่บอุบาทว์ มันน่ะป่งไวเลยเนาะ 2-3 มื้อมันก็ป่งยอดละ งามขนาด งามเกิน กับขนาดกับอุบาทว์บ้านเฮาเนาะ โอ้ย จะแม่นขนาดโลด กับอุบาทว์ อุบาทว์กับขนาดแล้วแถวบ้านเฮา แซ่บอุบาทว์ เก่งขนาดโลด เอา เขาสิเอาเข้ามาแบบนี้บ่ เขาสิเอาเข้ามาแบบนี้บ่ ควายน่ะ เขาสิเข้ามาแบบนี้ติ โอ้ 6 โมงแลงเข้ามาติ โอ้ มีห้าตัว มีห้าตัว เข้าคอก เข้าแลง เข้าคอกเข้าแลง แมงกะเบือตอมขนาดพุ้นน่ะ ดอกมัน
เออ มันหวานเลย
หวานบ่ หวานบ่ ดอกมันหวานบ่
เออ ดอกมันหวาน
โอ้ แมงกะเบือตอมมันหวานว่าซั่น มันมาหากิน แมงกะเบือ หวานเกิน ได้แล้วติ พอแล้วบ่ น่ะ ดอกมันเอาไปนึ่งกับปลา มันหวาน แมงกะเบือจนตอม พุ้นน่ะ แมงกะเบือ บัดนี้สิไปเบิ่งอันขั้นตอนเด้อบัดนี้ ขั้นตอนการทำเด้อบัดนี้ ผัดผักนัว ผักผงชูรสว่าซั่น ขั้นตอนล้างนะ งามเนาะ
ใบก็แซ่บ ก้านก็แซ่บ ดอกก็แซ่บ แซ่บทุกอย่าง
แซ่บทุกอย่างจริง
บ่แซ่บแต่ฮากนั่นล่ะ บ่กินฮาก
มันเป็นยาอยู่บ่
มียา
ถ้าเป็นยาก็ย้านกินอยู่ฮากมันนะ ถ้ามันเป็นยาน่ะ กินบ่ได้คนน่ะ อันใดเป็นยานี่หามากินเบิด
อันนี้ล้างซะก่อน มันมียางหน่อยนึง มันมียางขาว
ๆ เออ ยาง เอายางออก อันใดที่ว่าเป็นยาหามากินเบิดละคน หาแนวบำรุง หาแนวอัน
ยางจังหน่อยก่อน
บำรุง หาแนวหยังมากิน กินให้อายุยืน เพิ่นว่า ปานเพิ่นสิบ่ตาย <laughs> เพิ่นหาแนวมาบำรุงเพิ่น ลางคนนะ หากินแนวบำรุงเพิ่นว่า ใบกะแซ่บคือกัน ทั้งใบทั้งก้าน ได้ลอกกาบอยู่บ่ ก้านมัน
บ่ได้ลอก
ผัดเลย
เดี๋ยวมันอ่อนเลย
โอ้ อ่อนอยู่
ถ้ามักอ่อนขวัญก็ลอกก็ได้อย่างดี คล้ายๆ อัน
โอ้
คะน้าเลยดี
เนาะ โอ้ ว่าแซ่บอะติ ผู้เอ็ดกินก่อนหาว่าแซ่บอะติ อันนี้พ่อสิเอ็ดครั้งแรกว่าซั่น
ครั้งแรก
ส่งบ่เมาเนาะ ส่งบ่เมาหรอกเนาะ
บ่เมา เคยกินอย่างอื่นมาแล้ว นึ่งเอ็ดบ้างแล้ว
นึ่งก็กินแล้ว
นึ่งก็แล้ว ต้มก็เอ็ดแล้ว
ต้มก็แล้ว
เหลือแต่ผัด
เหลือแต่ผัดติ เคยผ่านมาแล้ว
กินได้
กินได้ไม่เมาติ ใบมันยักษ์ๆ จะคืออันใบมอน ใบมอนหมากหุ่งอะ
คือใบมะฮุ่ง คือที่ฮุ่ง
ผักนัว ผักผงชูรส บ้านท่าเจ้าเอิ้นหยังล่ะ บ้านข้อยเอิ้นผักผงชูรส ผักนัว เว้าง่ายๆ คือผักนัวติ ดอกมันก็ใส่แม่นบ่
ใส่
ก็แซ่บคือกันแม่นบ่
เวลามันอยู่แล้วบ่ได้มีหยังในดอกมัน มีหยังไปเลย
ติ
บ่คือคะน้าเด้
บ่
คะน้ายังคงสภาพใบ
เออ อันนี้มันอยู่
อันนี้สลายเลย
บ่
เปื่อยเรียบๆ เลยก็เอสุกแฮง
ติ เออ ต้องบ่ให้มันเปื่อยบ่ ให้ประมาณคงกลางๆ นี่บ่ กลางๆ นี่บ่ แบบว่าสุกแน่บ่สุกแน่นี่ติ
พอดี
ติ ให้มันเบื่ออยู่บ่ หรือว่าเอ๊ะให้มันสุก มันอย่างน้อยยางมันมีนะ
สุกเลย
สุกเลย เพราะว่ามียางอยู่เนาะ แต่นึ่งหางแซ่บติ
แซ่บ ลองแล้ว หวาน
หวาน นึ่งลอง หวาน กินกับอันน้ำพริกเนาะ นึ่งกินกับน้ำพริกก็ได้ ป่นปลาก็ได้
ได้
ลาบปลา แจ่วปลา อันนี้คือผักนัวนะคะ
หมูยังแข็งอยู่เลย
มันต้องซอยง่าย
มันเลยซอยเป็นเต๋าเลย
หยังก็ผัด ผัดใส่
ผัด อิหยังก็ พวกผักผงชูรส ผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยใส่ผงชูรส ผู้เพิ่นเฮ็ดกินแล้วเพิ่นว่าแซ่บบัดติ วันนี้เฮาก็จะมาลองติ
เฮาสิมาลองเบิ่ง เทื่อแรก มันสิ
เทื่อแรก
มันสิหมูหรือสิจา
<laughs> จะหมู
สิรอดหรือสิร่วง
เออ <laughs> จะหมูหรือจะจาติ จะอร่อยหรือว่าไม่อร่อยติ
เฮาบ่เน้นความสวยงาม วันนี้
เน้นอร่อยบ่
จักสิอร่อยหรือบ่อร่อย
<laughs>
เฮาเน้นเอาเร็ว เฮาหิวข้าวแล้วตอนนี้ เฮ็ดเวียกเบิดมื้อ
6 โมงแล้ว เฮ็ดเวียกตั้งแต่เช้าติ
นี่เรียบร้อย
เรียบร้อย
เดี๋ยวจะไปโขลกพริกกับกระเทียม
วิธีแกะเลย
ฮะ
ใบกระเทียม กาบกระเทียมออก
กระเทียม
ทุบก่อน แล้วก็เนื้อมันออกง่ายๆ ออกง่ายมาก
ง่ายขนาดนี้ ง่ายขนาดนี้
ทีนี้ กระเทียมกับพริกโขลกด้วยกันเลยฮะ
เขาบ่หั่นบ่ เขาอันนี้
หั่นแล้ว ผัดเลย
ผัดเลยสัตว์ เอาเป็นยอดเลย
ผัดแบบนี้เลยเหรอ
เอาเป็นยอดเลย <laughs> ยาวไปเลยดิ ตำแรงบ่ได้ เดี๋ยวกระเด็นใส่ตา โอ้ สิสมัครไปแล้วเนี่ย กลิ่นพริกแรงมาก โอ้ย มาอยากจามไปได้เนี่ย
เสร็จแล้ว
ข้าวหอม
ผสมข้าวหอม ไรซ์เบอร์รี่ผสมข้าวหอม แล้วหุงข้าวกินกับผัด
ผู้ใดเอาถุงมือออกมาเนี่ยจุ
พ่อนี่ซื้อมาสองถุง
ผัก
ผัดผัก
ผงชูรส
ผัดผักผงชูรสน้ำมันหอย
เอากล้วย
อันนี้ตำออกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็หั่นเรียบร้อย ข้าวก็หุงเรียบร้อย
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ทีนี้เตรียมแม่นบ่บัดนี้
ข้าวดำไรซ์เบอร์รี่
เตรียมผัดแม่นบ่บัดนี้
ชิมก่อน มันสุกอยู่บ่ข้าว
หืม สุกอยู่บ่ หรือเป็นหนุ่มหนับตุบตับ
น่าจะไม่สุกคักเท่าไหร่นี่
ฮะ สุกบ่
สุก
โอเคอยู่ นิ่มๆ นุ่มๆ เพราะว่าต้องเอาข้าวสีขาวนี่ใส่หลายแม่นบ่ ถ้ามันบ่หลายนะมันจะบ่สุก มันจะแข็งแม่นบ่
สุกอยู่ มันแข็ง
โอ้ ต้องเอาข้าวขาวใส่หลายเนาะ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า
เม็ดดำๆ มันยังบ่แตกเลยว่ะเนี่ย
เออ เออ เออ
ยังแข็งๆ อยู่
เนาะ ถ้าแม่นเฮาบ่เอาข้าวขาวใส่เนี่ย มันจะแข็งตุบติบตุบติบนะ
มันเป็นคือข้าวก่ำ
ข้าวก่ำ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นข้าวก่ำไทย
ข้าวก่ำ เพิ่งจะผัดครั้งแรกติ ครั้งแรกแล้วก็จะมีครั้งต่อไปใช่ไหม ถ้าอร่อยใช่ไหม ครั้งแรก แล้วก็จะมีครั้งที่สองที่สามไป ถ้า
ถ้าอร่อย
ถ้าอร่อย ถ้าโอเค มีคนเว้าไปฟังว่ามันอร่อย มันแซ่บเนาะ ก็ลองผัดเบิ่งเลยเนาะ ว่าจะแซ่บจะอร่อยขนาดไหนนะ เริ่ม เริ่ม เริ่ม
เฮ็ดเวียกมาเบิดมื้อแล้ว ก็สิมาเฮ็ดแนวกินได้บัด
อยู่ที่จะรุ่งหรือจะร่วง
จะรุ่งหรือจะร่วง ผัดครั้งแรก จะรุ่งหรือจะร่วง ผัดครั้งแรก
น้ำมันหอยได้หรือยัง ได้แล้ว
หม้อจะขังแน่ อร่อยได้หม้อ เพิ่นว่าหม้อสีนี้มันจะขัง เพราะว่าไอ้กินดุนะ มันจะแซ่บ
แม่นบ่
เออ
น้ำมันเดือดแล้วก็พริก หอมจักหน่อยจะเอาหมูลง บ่โดนได้มันสิไหม้
บ่โดนได้สิ
ให้มันหอมจักหน่อย หมูบัดนี้
หอมแล้ว หอมแล้วเด้ กระเทียม หอมออกมาทางโทรศัพท์บ่เนาะ ทางนี้หอมแล้วทางนี้ ใส่รสดี
อันนี้เราใส่ข้างต้น เดี๋ยวตอนผัก เอาใส่ผักแล้วค่อยใส่อีก
อันนี้ใส่
ซอส
ซอส ซีอิ๊ว
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย โอ้ กลิ่นมาเลยนะ กลิ่นมาแล้ว
ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้
ป้องกันโปลิโอ
ฮะ
เกลือไอโอดีน
เกลือไอโอดีน โอ้ ป้องกันโปลิโอ โปลิโอ
ใส่จักหน่อย
ใครบ่กินแล้วเป็นอันนั้นบ่ เป็นโปลิโอบ่
พอพอ
พอพอ เออ พอที่กระจับ โอ้
ทีนี้หมูสุกแล้ว เฮาก็เอาน้ำกินลงจักหน่อย ค่อยเอาผักลง
ไผบ่จามเป็นปอบได้พุ่นน่ะ เวลาไอ้กิน อันนั้นมันหยัง
น้ำกิน
น้ำขิง
น้ำกิน
น้ำกิน
น้ำดื่ม น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
เราลง ทีนี้เราก็จะเอาผักลงนะคะ หมูสุกแล้ว
สุกแล้ว เอาผัก
พ่อครัวบอกว่าเอาใส่ทั้งยอดเลย
เอาใส่ทั้งยอดเลย ใส่ทั้งยอดเลย เดี๋ยวสิมันจะยุบไหม มันจะยุบไหมติ ใส่ทั้งยอด
คนถ่ายคลิปก็กินนำกันเด้อ เฮ็ดหลายปานนี้ แซ่บบ่แซ่บก็อดกิน ลงเรือลำเดียวกันแล้ว
ลงเรือลำเดียวกันแล้วติ
ข้าวเต็มหม้อเอาเบิดดอก
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินแม่นบ่
เอา เฮาเอาผักลงแล้ว เฮาใส่น้ำมันหอยลงเพิ่ม
น้ำมันหอยลงบัดนี้ติ
ที่เฮาใส่หน่อยๆ ทีแรก เพราะว่าเฮาย้านมัน หมูมันดูดเบิด
อ๋อ เดี๋ยวหมูจะดูดติ
ผงนัว
จามพอได้ปะนี่ฮะ ผงนัว ขาดไม่ได้ ต้องใส่สิ
ตามใจชอบ
ตามใจชอบ
มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อย
มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
อันนี้ซอส มีหลายซอส ใส่เมนูครบทุกซอส
ใส่ครบ ใส่ครบทุกซอสเลยติ มีซอสหยังเอามาใส่ให้เบิดติ <laughs> จะลวงหรือจะลุงติ จะลุ่งหรือจะล่วง
ต้องมีไข่พะโล้ด้วย
ไข่
ไข่เค็ม
ผัดครั้งแรก
ผัดผงชูรส ผัดน้ำมันหอยผงชูรส
ผัดน้ำมันหอย ใส่ผงชูรส
ผัด
ผักผงชูรส
ผัดผักผงชูรส
ผัดผักผงชูรส
ผัดน้ำมัน
อันนี้มันยุบอีหลีเนาะ ทีแรกเอาใส่เต็มหม้อหนึ่งเด้ บ่ได้เด็ดเด้ เอาใส่บ่ยอดเลย
อันผักอันนี้เพิ่นนึ่งก็ได้ ลวกก็ได้ แซ่บ บ่ บ่
นึ่งก็ได้ ลวกก็ได้ มันจะยุบลงสิ มันจะยุบๆ ลง ตอนที่แรกอันกินอัน
น้ำตาลนะคะ อันนี้ไม่ใช่ผงชูรสนะคะ
น้ำตาล น้ำตาลติใส่น้ำตาลจักหน่อยสิจามอีกแล้วนี่ฮะ จามจนสะเทือน <laughs> ขอโทษขอโพยท่านผู้ชมมายืนลุ้นนำกันกันจาม
ว่าต้องเบิ่งคนเฮ็ดเบิ่งไอ้นี่
จักจามจักไอ มีเบิดติ
เบิ่ง
ฮะ
เบิ่งหม้ออย่างเดียว
อ่า
จามแล้ว
จามแล้วติ
มันจะมีน้ำนิดนึงเพราะว่าเรากินกับข้าวหุง
จะมีน้ำแล้ว กินกับข้าว ข้าวไมเบอรี่
ไรเบอรี่
ไรเบอรี่
เราก็จะชิม
ชิมดูสิ
ชิมก่อนว่ารสชาติ
อร่อยอร่อยไหม
ผ่านหรือไม่ผ่าน
จะผ่านหรือไม่ผ่าน ผ่านหรือไม่ผ่าน ฮะ เป็นอะไร ฮะ
ใช้ได้อยู่ได้หรอ
ว่าใส่ได้อยู่ โอเคแม่นบ่ โอเคติ หึ แซ่บบ่แซ่บคือคำเว้าอยู่บ่ ที่คำคนเว้าอยู่บ่ ว่าอยู่
เราต้องซิมตอนซิมผักมันแต่อันนี้เขาซิมน้ำคือ
ต้องชิมผัก
ไม่จะเปรียบ เพราะว่า ปิดแก๊สหน่อย เพื่อเขา
อืม
เข้าปะ
โอเคอยู่
ทีนี้ก็จะเอาจานใส่
อืม โอเค เพื่อข้าว เพื่อใส่ข้าว หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ผัด ผักผงชูรส ใส่ หยัง
น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอย
เดี๋ยวเราตักใส่จานก่อน
เดี๋ยวใส่จานก่อนที ผัดผักผงชูรสใส่น้ำมันหอย ครั้งแรกแล้วสันเอกครั้งแรก ชิมครั้งแรก เห็นเขาเจ้าว่าเอ็ดกินว่าแซ่บเลยก็เลยมาทำ มาเอ็ดพากันมาเอ็ด แล้วก็ชิม จะอิ่มไปทั้งครอบครัว <laughs> เรียบร้อย พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มากินนำกันนะคะ แซ่บ แซ่บนัวอร่อยค่ะ เพราะว่าเอาใส่เบิดยอดเลย เพราะว่ามันจะยุบลงเนาะ แม่นอีหลีเนาะ ถ้าแม่นเฮาเด็ดแล้วมันจะเป็นชิ้นน้อยเนาะ อันนี้เอาใส่เบิดยอดเลยเนี่ย หน้าตามันก็ประมาณนี้แหละค่ะ มาชิมนำกันนะคะ พร้อมกินนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พร้อมชิมชม ชอบชิม ชิม ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ มากินนำกันเด้อค่ะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้หน่อยนะคะ รักน้อยๆ แต่ให้นานๆ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ที่ติดตามมาตลอดนะคะ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจจ้า ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า